ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ถนนนะครับ30 เมตรนะครับที่จังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับตอนนี้ก็จะมีถนนบายพาสนะครับเนี่ยกำลังหันหัวไปฝั่งนู้นนะครับก็คือเส้นนี้นะครับ นี่นะครับเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ เป็นลักษณะนะครับของ การก่อสร้าง ของเทศบาลเขาลูกช้างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับการก่อสร้างลาดยาง แอสฟัลต์นะครับคอนกรีต ถนน30 เมตรเชื่อมกับถนน ซอย 40 41 นะครับกาญจนวนิชหมู่ที่ 8 ตำบลเขาลูกช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ นี่นะครับ ประมาณ 4 ล้านบาทนะครับตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม นะครับ สิ้นสุดวันที่ 9 มิถุนายนก็คือเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับบายพาสเส้นใหม่นะครับ เชื่อมตั้งแต่ถนน 30 เมตรนะครับ ไปถึงซอย 41 กาญจนวนิชนะครับหมู่ที่ 8 เราลองเข้าไปดูนะเป็นไงบ้าง Upgrade ถนนใหม่นะครับ นี่นะครับ หรือว่ามี ดินของใครใหญ่ๆกว่าหนาไม่แน่เหมือนกันนะครับลองดูนะฮะ ถ้าตรงไปนู้นก็จะมีอีกซอยนะแต่ว่าเขาพยายามเบี่ยงมาทางนี้นะฮะ ถนนตัดใหม่นะครับ ไปโผล่ซอย 41 นะครับ เดี๋ยวนี้จะมีถนนนะครับ ระหว่างซอย ถนนนะครับ30 เมตรหลายเส้นนะครับที่ตัดไปถนน สายหลักนะครับที่ตรงไปในเมืองนะ นี่นะครับ อ๋อโอเคนะครับนี่นะครับ ไปโผล่ตรงไหนดีเอ่ยนะครับ ใน GPS ของผมไม่มีนะครับไม่มีเส้นนี้ไม่ได้ Upgrade นะครับ ก็ถือว่าเป็นถนนนครกรีตนะครับ เป็นถนนนะครับยางมะตอยนะครับพาสอะไรอย่างเมื่อกี้ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะมีเส้นทางใหม่นะสำหรับ คนที่ใช้รถใช้ลานะ ก็ซ้ายขวาน้ำจะท่วมอีกนะเพราะมันยังต่ำอยู่นะครับ แต่ถนนนี้อัดให้สูงนะต้องให้ดินแถวนี้ก็ราคาเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ นี่นะฮะ ผมไปทางโน้นก็ได้นะฮะ จะไปทาง ไหนเขาบอกเลี้ยวซ้ายนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาไปไหนเอ่ย อ๋อตันนะครับ ถ้าเลี้ยวนี่ ก็ยังไม่เสร็จนะครับเป็นลักษณะยังข้างหน้าจะเป็น ลูกรังอยู่นะฮะแล้วมาชนของใครก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรครับเรามา Upgrade ถนนนะครับขณะนี้ มันมีหลายเส้นทางนะ ตอนนี้เจอแล้วนะซอย เราจะไปตรงหรือว่าเราจะเลี้ยวซ้ายขวาก็ได้นะ ไปทางไหนดีเอ่ย ถ้าตรงไปจะเป็นถนนนะครับ ซอยสวนสนหกนะฮะ เอาละเจอละ มีลาบก้อยกาฬสินธุ์นะครับ เจอแล้วครับถนนใหญ่นะฮะ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะฮะ ไปโผล่เส้น อะไรเนี่ย ถนนเส้นหลักนะฮะ ใน GPS จะเป็นเส้น ซอยสวนสนนะครับ6นะครับแต่ว่ามีการ Upgrade ถนนนะครับต้องเปลี่ยนชื่อครับอันใน GPS มันจะเป็น ชื่อเก่าอยู่นะครับ บริเวณนี้ก็จะมี หมู่บ้านนะครับหรือว่า หอพัก โรงแรมนะครับเยอะแยะ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับเส้นทางใหม่นะครับ ออกซอยอะไรเอ่ย นี่นะฮะ โอเคครับซอย 41เหมือนเดิมนะนี่ก็ประกาศเลยนะ นี่นะครับซอย กาญจนวนิชซอย 41นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ อันนี้ครับ บริเวณนี้นะครับสามารถโอ้ยูเทิร์นนิดเดียวก็ถึง โลตัสแล้วนะฮะเราต้องมายูเทิร์นฝั่งโน้นอีกนะฮะ ก็ สำหรับคนที่ต้องการทางลัดก็บริเวณนี้ก็สามารถมาได้นะครับ นะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Google Plus นะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ก็จะไป มหาลัยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Google Plus ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ